ข่าวดีแชร์ได้ ทุ่งบัวแดง อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆ ที่ต้องแชร์ พาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิ ธรรมชาติจัดสรรความสวยงามได้อย่างลงตัวณบึงละหาร ร่องเรือชมบัวแดง ชมนกนานาพันธุ์
วันนี้พาเดินทางมาล่องเรือรับอรุณ อุ่นไอรักบึงละหาร ที่บึงละหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เป็นบึงธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เราจึงเดินทางมาชม ความมหัศจรรย์ของพันธุ์พืช นั่นคือ ทุ่งบัวแดง ดอกบัวนับแสนนับล้านดอก เมื่อเราล่องเรือชมความงามของบึงเสร็จแล้ว ก็ไม่ควรพลาดที่จะเดินชมวิวกับสายลมเย็นสบาย บนสะพานไม้หมอนรถไฟโบราณ ที่ทอดยาวลงสู่กลางบึง มีความยาวถึง 455 เมตรเลยครับ การต้อนรับที่เป็นกันเอง สำเนียงพูดคุยแบบพื้นถิ่นนั้น เป็นเสน่ห์ที่จะทำให้เรากลับมาเยือนอีกครั้งแน่นอนครับ
และอย่าลืมแวะชิมอาหารของพ่อค้าแม่ค้า ทั้งอาหารคาวหวาน ของฝากของที่ระลึกมาอุดหนุนสินค้าของดีของชุมชน เพื่อให้ชุมชนที่นี่เข้มแข็งต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกยาวๆ